หลังจากเปิดโอย่างเป็นทางการในต้นปี2022ที่ผ่านมาล่าสุด Ford r a n g e r 2022เตรียมการสร่งมอบอย่างเป็นทางการในรถทํามิดซึ่งประเทศที่จะได้นำไส้ Ford r เ n g e จอร์ใหม่นี้จะแมนประเทศไทยซึ่งจะเป็นซาตทัมิดท,ที่จะได้นำไส้ Ford Rang เจใหม่พร้อมนี้ประเทศไทยเองก็จะเป็นฐานการผลิตรถกระบะ Ford r a n นเจใหม่ พร้อมทรงออกไปกลัวห้อยประเทศทั่วโลกในนั้นรวมถึงประเทศลาวอีกด้วยขุมพลังที่จัดนายในรอดแรกที่ประเทศไทยจะแมนเครื่องจักร 2,000cc เทอร์โบให้กำลังสูงสุด1 5 0แรงม้มา3 5 0นิวตันเมตรจับโคกับเกียร์ธรรมดา5สปีดต,ต่อมาจะแมนขุมพลัง1 70แรงม้มา4 0 5นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา6สปีดและเกียร์อัตโนมัติแบบ6สปีดต่อมาจะเป็นรุ่นไบเทอร์โบซึ่งให้กำลังสูงสุด2 1 0แรงมา้าแรงบิด500ห,ห้อยในตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ10สปีดซึ่งกำหนดการส่งมอบจะเริ่มตั้งแต่วันที่25พฤษภาคม2022เป็นต้นไปซึ่งลูกค,คา้าชาวไทยนั้นสามารถสัมผัสตัวจริงได้ที่ห้องขาย Ford Thailand ทัวประเทศแล้ว ก็ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนบ้านประเทศไทยของพวกเขาที่จะได้นำไซฟอร์ดเวนเจอร์ใหม่เป็นซาตทมิทของโลกโดยเฉพาะแมนแฟนคลับของค่ายกระบะ Ford r a n g เจที่มีอยู่ทั่วโลกรวมถึงประเทศเลาวสำหรับกำหนดการเปิดตัวกระบะ Ford ดเ n นเจใหม่ในประเทศเลาวนั้นยังม่ได้มีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่ทางเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางฟอร์ประเทศเลาว จะได้เปิดตัวในไว,ไวนัยนี้ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมแนวใดทางเฮาจะอัปเดตให้ทุกท่านหรับรู้อย่างแน่นอนฝากกดติดตาม